ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ น่าสน 6 เหตุผลแมนยูได้ประโยชน์เซ็นราฮีมสเตอร์ลิง อนาคตของราฮีมสเตอร์ลิงยังอยู่บนเส้นด้ายหลังมีแววที่นักเตะจะไม่เป็นที่ต้องการของเชลซี และนั่นทำให้เขามีข่าวพัวพันกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ นับตั้งแต่เปิดฤดูกาล 2024 ถึง 2025 เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมเชลซี แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการใช้งานสเตอร์ลิง และนั่นหมายความว่าเขาเตรียมที่จะเก็บข้าวของอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างเร็วที่สุดก็ช่วง deadline ตลาดพ่อค้าแข้ง ช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจอยากรับเซ้งอดีตเด็กปั้นหงแดงลิเวอร์พูลมาร่วมทัพ และถ้าหากเขาย้ายมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดง แน่นอนว่านั่นจะทำให้เอริค เทน ฮากได้รับประโยชน์มากมายในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมสำหรับสู้ศึกในซีซั่นนี้ 1. ความเร็วและทักษะ สเตอร์ลิงมีความโดดเด่นที่เห็นอย่างชัดเจนนั่นก็คือความรวดเร็ว และมีทักษะในเชิงลูกหนังชั้นยอด ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากกับการเล่นตำแหน่งปีก และนั่นทำให้แมนเต็ดมีมิติใหม่ๆในการสร้างเกมรุก และที่สำคัญความเก่งฉกาจของเขาสามารถสร้างปัญหาให้กับกองหลังคู่แข่ง 2. อันตรายในการทำประตูด้วยผลงานชั้นยอดในการยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ถึง 123 ประตูแน่นอนว่าสเตอร์ลิงจะเป็นออปชั่นชั้นดีในการทำประตูให้กับผีแดง ที่สำคัญการได้เข้ามาร่วมทีมจะเป็นการช่วยกระตุ้นให้กับโจชัว เซิร์กซีและราสมุส ฮอยลุนเพื่อยกระดับฝีเท้า ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะช่วยแบ่งเบาภาระในการทำประตูให้กับทั้งสองคนได้ด้วย 3. ประสบการณ์และความเป็นผู้นำสเตอร์ลิงผ่านการเล่นกับทีมชาติอังกฤษและยังเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว แน่นอนว่าเขามีประสบการณ์ที่แสนล้ำค่า และมีความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวของแมนยูเพื่อจะกระตุ้นพวกเขาให้พยายามสร้างผลงาน เพื่อนำความสำเร็จมาสู่ทีม 4. แท็กติกยืดหยุ่นได้ ความสามารถที่หลากหลายของสเตอร์ลิงทำให้เขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก และนั่นทำให้เอริค เทน ฮากสามารถยืดหยุ่นแผนการเล่น และเลือกตัวนักเตะได้อย่างเหมาะสมในแต่ละเกม 5. คู่แข่งอ่อนกำลัง แม้หลายคนมองว่าสเตอร์ลิงไม่มีอนาคตกับเชลซีในยุคมาเรสกาแต่ด้วยศักยภาพของนักเตะแน่นอนว่า ถ้าหากเก็บเอาไว้ก็น่าจะช่วยทีมได้ในยามฉุกเฉิน แต่ถ้าสิงห์บลูเลือกปล่อยนักเตะให้กับแมนยูนั่นหมายถึงการยื่นหอกให้กับคู่แข่งแย่งแชมป์ลีก เพราะมันจะทำให้ปีศาจแดงมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งขึ้น ในขณะเดียวกันเชลซีจะมีขุมกำลังที่อ่อนลง 6. ขุมกำลังเชิงลึก กรณีนี้สอดคล้องกับข้อ 5 เพราะการได้สเตอร์ลิงมาร่วมทัพนั่นหมายถึง การได้นักเตะที่มีประสบการณ์สูง และเต็มไปด้วยความสามารถ ซึ่งทำให้แมนยูมีขุมกำลังเชิงลึกที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ที่สำคัญการที่ทีมมีโปรแกรมในการลงสนามเยอะมาก มันทำให้เทนฮากสามารถใช้ระบบ rotation และยังลดการพึ่งพานักเตะ key man เพื่อให้พวกเขาได้พักร่างกาย มีคนรอเสียบแมนยูเล่นแบบนี้เอริค เทน ฮากจะรอดไหมขอขอบคุณบทความจากบอบู ถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าเอริค เทน ฮากจะรอดไหม 1. ก่อนอื่นขอบอกนะครับว่า2นัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกแมนยูไนเต็ดเล่นดีขึ้นจริงๆอย่างน้อยก็ไม่ถูกคู่แข่งล่อเป้าเพียงแต่ยังดีไม่พอที่จะชื่นใจปัญหาหลักๆที่เห็นคือเกมรับยังปล่อยให้เสียประตูง่ายๆและดื้อๆเสียแบบไม่น่าเสียและเสียในช่วงเวลาต้องห้ามแบบน่าเอาเครื่องตัดหญ้ายัดเข้าไปในลำไส้ เกมรุกไม่มีความหลากหลายอะไรเลยและประสิทธิภาพต่ำมาก 2. ทีนี้มาดูรูปแบบและสไตล์การเล่นเรียนตามตรงว่าแทบไม่ต่างจากตอนที่กุนซือรัฐอย่างหลุยส์ฟานเก่าเป็นกุนซือคือเล่นด้วยความระมัดระวังเกมช้าทายบอลกันไปมาด้านกว้างขึ้นไม่ได้ก็คืนหลังก่อนจะเจอช่องแล้วเปลี่ยนจังหวะเป็นการจู่โจมอย่างฉาบฉวย ขนาดระมัดระวังยังอุตส่าห์เสียประตูแบบหมูหมูระดับบอลอบต.มาก 3. วิธีการเล่นอันน่าเบื่อแบบนี้คงยากที่แมนเต็ดจะพุ่งเข้าชนและวิ่งเข้าใส่ความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกแถมไม่ถูกใจผู้มีจิตศรัทธาในปีศาจแดงเพราะขาดความเป็นตัวตนของแมนเต็ดที่ถูกปลูกฝังมานานจนกลายเป็นภาพจำอย่างรุนแรง คือจะอะไรก็ช่างปีศาจแดงต้องเล่นเกมรุกเพื่อ entertain แฟนบอลเป็นหลักครับต่อให้ยุคสมัยของฟุตบอลมันเปลี่ยนไปขนาดไหนก็ห้ามทิ้งขนบและกระทืบปรัชญาของตัวเองทิ้งเด็ดขาด 4. เปล่าผมไม่ได้ต้องการให้แมนเต็ดครองบอลขึงเกมรุกบุกกระหน่ำใส่คู่แข่งจนต้องใช้รูทวารหนักช่วยหายใจแบบเดียวกับแมนซิตี้อาร์เซนอลหรือลิเวอร์พูลนะครับและไม่เว้นแม้แต่สเปอร์ของนาแอนส์ที่เล่นเกมรุกแบบไม่มีเกียร์ถอยหลังเพราะรู้ดีว่าคุณภาพของผู้เล่นพันอสูรชุดนี้อาจไม่สูงพอที่จะทำแบบนั้นได้ แต่เวลาครองบอลมันก็ควรจะกล้าบุกกล้าวัดและกล้าเอาบอลไปข้างหน้าบ้างโว้ยไม่ใช่ปีกได้บอลแล้วมัวแต่ดึงจังหวะกลับมาทำชิ่งวนไปวนมาแทนที่จะกระชากเข้าไปโจมตีให้รู้แล้วรู้รอด มันตลกดีนะครับที่คุณอุตส่าห์วอดวายเป็นเงินถึง60ล้านปอนด์ซื้อตัวรุกอย่างเมสันเมาท์มาร่วมทีมเพื่อวิ่งไล่บี้คู่แข่งแล้วเอาสถิติการวิ่ง press จนได้บอลคืนมาอ้างว่านักเตะผู้นี้มีประโยชน์ใน counter press อะไรนั่น 5. ด้วยสไตล์การเล่นกล้ากล้ากลัวกลัวแบบนี้โดยการจัดตัวแบบไม่มีกองหน้าตัวเป้าด้วยการเปลี่ยนตัวแบบอะไรของมึงครับด้วยความผิดพลาดระดับอนุบาลมีน้อยที่ไม่รู้จักจำเอริค เทน ฮากเหมือนขุดหลุมฝังตัวเองอย่างไรชอบกล ต่อให้ได้รับผลการแข่งขันที่ดีในศึกแดงเดือดวันอาทิตย์นี้และต่อให้ได้มาเรลอูกาเต้มาเสริมแดนกลางอีกคนหากผู้จัดการทีมยังยึดรูปแบบเดิมๆด้วยมั่นใจในปรัชญาลูกหนังของตัวเองเสียเต็มประดาไม่น่าเกิน3เดือนพี่ม้าพูดในใจว่าเดี๋ยวรู้เลย ผีก็ไม่สนชิเวลซอต้องอยู่สิงหลังพ้น deadline ซื้อขาย รายงานระบุว่าเบนชิเวลทำท่าจะไม่ได้ย้ายออกจากเชลซีเมื่อพ้น deadline ตลาดซื้อขายวันศุกร์นี้โดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่สนใจเขา ดาวเตะวัย 27 ปีเป็นหนึ่งในแข้งของเชลซีที่ต้องแยกซ้อมจากทีมชุดใหญ่ เนื่องจากเอนโซ มาเรสกายอมรับว่านักเตะจะต้องย้ายไปหาโอกาสลงสนามกับสโมสรอื่น ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าชิเวลถูกเสนอให้กับแมนเต็ดถึงอย่างนั้นรายงานหลายเสียงระบุว่าปีศาจแดงไม่ได้สนใจจะเซ็นสัญญาเขาเลย ค่าเหนื่อยของชิเวลดูจะเป็นอุปสรรคสำหรับการย้ายทีมด้วยสัญญายืมตัวในช่วงท้ายตลาดซื้อขายแบบนี้ด้วย ย้อนไปเดือนเมษายนปีก่อนชิเวลเซ็นสัญญากับสิงห์บลูไว้จนถึงปี 2027 โดยที่สโมสรอัพค่าเหนื่อยของเขาทะลุ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นั่นทำให้สโมสรที่จะจ่ายค่าเหนื่อยเขาไหวนั้นเหลือน้อยลงทำให้คาดหมายว่าชิเวลจะต้องอยู่กับเชลซีต่อไปอย่างน้อยก็ครึ่งแรกของฤดูกาล ชิเวลย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้ในปี 2020 ด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์และเป็นตัวจริงในเกมที่เชลซีชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมเปี้ยนลีกแต่หลังจากนั้นมาก็มีปัญหาในเรื่องฟอร์มและความฟิตเขาพลาดการติดทีมชาติอังกฤษชุดยูโร 2024 ให้หลังลุค ชอว์โดนเรียกไปแม้จะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนก่อนหน้าทัวร์นาเมนต์ก็ตาม ชิเวลยังเสียตำแหน่งในเชลซีไปด้วยให้หลังมาร์คคูคูเรยาก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้าย อีแวน retire ทีมชาติเปิดทางแข้งรุ่นใหม่จอห์นนี่อีแวนปราการหลังจอมเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยัน retire จากการรับใช้ทีมชาติไอร์แลนด์เหนืออย่างเป็นทางการแล้วดาวเตะวัย 36 ปีลงเล่นให้ทีมชาติไปทั้งสิ้น 107 นัดนับตั้งแต่ประเดิมสนามเมื่อปี 2006 ส่งผลให้เขากลายเป็นนักเตะที่ลงเล่นให้ไอร์แลนด์เหนือมากที่สุดเป็นอันดับ 4 อีแวนยังเป็นหนึ่งในขุนพลชุดศึกยูโร 2016 โดยพวกเขาเข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์เมเจอร์รายการแรกในรอบ 30 ปีและผ่านการเป็นกัปตันทีม 13 ครั้ง หลังจากคิดและพิจารณาอย่างรอบคอบและหลังจากผ่านไป 18 ปีผมรู้สึกว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะอำลาวงการฟุตบอลทีมชาติแล้วตั้งแต่ประเดิมสนามเมื่อปี 2006 เมื่อเราเอาชนะสเปนไปถึงเกมสุดท้ายในเดือนมิถุนายน 2024 ถือเป็นสิ่งที่พิเศษอย่างยิ่งอีแวนกล่าวการได้สวมเสื้อสีเขียว 107 นัดและเป็นตัวแทนของชาวไอร์แลนด์เหนือถือเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับผมพวกคุณแฟนๆผมภูมิใจมากที่ได้เป็นตัวแทนของพวกคุณทุกคนในสนามการสนับสนุนและความรักที่ไม่ลดละของพวกคุณไม่เคยถูกมองข้ามและผมจะคิดถึงค่ำคืนเหล่านั้นขณะที่ไมเคิลโอนีลผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์เหนือกล่าวว่าการได้ร่วมงานจอห์นนี่เป็นเกียรติอย่างแท้จริงเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของเราจากการลงเล่นในนามทีมชาติ 107 นัดของเขาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน จอห์นนี่แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่ดีเสมอมาแต่ก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเช่นกันและคอยดูแลผู้เล่นคนอื่นๆในทีมเสมอเขารักการเล่นให้กับทีมชาติของตัวเองเสมอและเราจะคิดถึงคุณภาพและการปรากฏของเขา ยังไหวเอริกเซนติดธงเดนมาร์กเตะเนชั่นลีกเดือนหน้าคริสเตียนเอริกเซนกองกลางจอมเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีชื่อติดทีมชาติเดนมาร์กชุดลงเตะยูฟ่าเนชั่นลีก 2024-2025 ในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ ในขณะที่การปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นหลายจุดรวมถึงตัวเจ็บหลายๆรายเช่นราสมุสฮอยลุนไม่ติดธงมาแต่อย่างใด เอริกเซนถูกเพ่งเล็งว่าในวัย 32 จะถูกหมางเมินจากทีมโคนมยุคสร้างทีมใหม่ ภายหลังตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูโร 2024 ไปแบบที่เอาชนะใครไม่ได้ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ อย่างไรก็ตามการประกาศตัวล่าสุดยังคงปรากฏชื่อของเอริกเซนติดอยู่ เช่นเดียวกับขาประจำอย่างแคสเปอร์ชไมเคิล ยานิก เวสเตอร์การ์ด โยอาคิม แอนเดอร์เซน คริสเตียน นอร์การ์ด หรือแคสเปอร์ โดเบิร์ก และยูซุฟ ยูรารีโพเซน ส่วนฮอยลุนถูกมองข้ามไปไม่ติดทีมเนื่องจากบาดเจ็บ เช่นเดียวกับอันเดส เคสเตนเซนกองหลังบาร์เซโลนาและโยอาคิม เมเล่วิงแบ็กจากวัวบวก ส่วนมาเทียส เยนเซนจากเบนฟอร์ด ฟิลิป บิลลิงจากบอร์นมัธ เยสเปอร์ ลินสตอมจากเอเวอร์ตัน หรือมาติน เบรนเวตจากเกรมิลไม่ถูกเรียกตัว ทางนี้เดนมาร์กจะเปิดหัวเนชั่นลีกลีก A กลุ่ม 4 ซีซั่นใหม่ด้วยกันพบกับสวิตเซอร์แลนด์พฤหัสบดีที่ 5 กันยายน ตามด้วยเซอร์เบียอาทิตย์ที่ 8 กันยายน ซึ่งทั้งสองนัดเล่นที่พาเคนสเตเดียมกรุงโคเปนเฮเกน ภายหลังตกรอบยูโร 2024 แล้วเดนมาร์กมีความเปลี่ยนแปลงในหลายจุด ทั้งปลดแคสเปอร์ฮูมันพ้นตำแหน่ง ตั้งมอร์เทนวิกฮอตขึ้นคุมแทน ด้วยสัญญาชั่วคราวระยะสั้นถึงสิ้นปี 2024 คว้าแดเนียลแอคเกอร์เข้ามาช่วยงานสตาฟโค้ชมอบตำแหน่งกัปตันทีมให้ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก ในขณะที่ซีมอนเคียร์กับโทมัสเดอลานี retire ตัวจากทีมชาติ อย่างไรก็ตามวิกฮอสมีอาการป่วยจนไม่พร้อมทำงานใน 2 เกมแรกนี้ โดยจะเป็นผู้ช่วยอย่างลาสคานุเซนรวมถึงแอคเกอร์ดูแลงานแทน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ